สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็ง VIP กันอีกแล้วนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม 2569 ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ เป็นที่ปลอดภัยและมีโปรโมชั่นเด็ดๆเยอะแยะมากมาย ใครสนใจอยากร่วมสนุกสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในเรื่องของการเชียร์ฟุตบอลที่ LINE แอดส่วนตัวนะครับที่ @arontin วิเคราะห์บอลวันนี้ผมก็จะคัดทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆ ไว้ให้ทั้งหมดอยู่ 1 คู่ด้วยกันนะครับ จะเป็นฟุตบอลลีกฮอลแลนด์พรีเมียร์จะเป็นคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านโกนิงเก้นพบกับทีมเยือนฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับเตะกันเร็วหน่อย เจ้าบ้านโกนิงเก้นนะครับปัจจุบันจะอยู่โซนหัวตารางนะครับฤดูกาลนี้ฟอร์มดี ปัจจุบันจะอยู่อันดับ 5 ของตาราง ฟอร์ม 6 นัดล่าสุดฟอร์มดีนะครับมีชนะ 3 เสมอ 2 แล้วก็แพ้แค่ 1 ส่วนทางฝั่งทีมเยือนฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดนะครับปัจจุบันจะอยู่กลางๆตาราง อยู่อันดับ 12 ของตาราง ฟอร์ม 6 นัดล่าสุดฟอร์มแย่นะครับชนะแค่ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 4 และฤดูกาลนี้ทีมเยือนฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดเนี่ยก็เล่นเกมเยือนได้แย่ด้วยนะครับไม่ค่อยชนะใครหนักไปทางแพ้ด้วยนะครับ สถิติการพบกันในคู่นี้นะครับผลัดกันแพ้ผลัดชนะนะครับ 6 นัดล่าสุดที่พบกันชนะกันไปคนละ 3 นัด แต่ว่านัดล่าสุดที่พบกันเนี่ยเป็นของฤดูกาลนี้นะครับในช่วงของต้นฤดูกาลเตะกันที่บ้านของฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดโกนิงเก้นไปเยือนเหนือกว่านะครับแล้วก็เบียดชนะมาได้นะครับที่ 2-1 ซึ่งนัดนี้จะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งที่บ้านของโกนิงเก้นบ้างโกนิงเก้นนะครับก็ทำผลงานได้ดีนะครับในการเล่นในบ้านเตะในบ้านไปแล้วทั้งหมด 9 นัดมีชนะ 4 เสมอ 3 แพ้แค่ 2 ยิง 14 เสีย 7 ยิงเยอะเสียน้อยนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนฟอร์ทูน่าซิสตาร์ดนะครับเก่งในเรื่องของการเล่นในบ้านเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเล่นเกมเยือนตรงกันข้ามเลยนะครับแย่ไปเลยฟอร์ทูน่าซิตาร์ดนะครับเตะเกมเยือนไปทั้งหมด 9 นัดชนะแค่ 1 นะครับเสมอแค่ 2 ด้วยนะครับแล้วก็แพ้ถึง 6 นัดเลยนะครับเล่นเกมเยือนแพ้เยอะมากยิง 11 เสีย 18 กองหลังนี่รั่วมากเลยนะครับเสียเยอะกว่ายิงได้ถ้าเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับเจ้าบ้านโกนิงเก้นนะครับจะดูดีกว่าแถมฤดูกาลนี้นะครับก็ไปเจอกันที่บ้านของฟอร์ทูน่าซิตตาร์ดมาแล้วนะครับซึ่งโกนิงเก้นเนี่ยทำให้เห็นเลยนะครับว่าเหนือกว่านะครับและเบียดชนะมาได้นัดนี้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองนะครับได้เปรียบในบ้านบ้างภาพรวมนะครับเจ้าบ้านดูดีกว่านัดนี้น่าจะเก็บชัยได้อีกนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็ไหลต่อค่อนข้างสวยด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกเท่านั้นเองนะครับเป็นน้ำ 1.8 แต่ปัจจุบันทุกที่ไหลต่อเป็นทิศทางเดียวกันไปอยู่ที่ราคา 1 ลูกแล้วนะครับแต่ยังเป็นน้ำเต็มน้ำคูณ 2 อยู่นะครับราคาเดิมราคาเปิดราคาครึ่งควบลูกเนี่ยจะมีให้เชียร์อยู่เหมือนเดิมนะครับเป็นน้ำบวก 10 อยู่ที่ 1.7 กว่าๆนะครับเกือบ 1.8 นะครับถ้าใครทันราคาครึ่งควบลูกนะครับให้จิ้มไปก่อนได้เลยนะครับเป็นราคาที่คุ้มมากแต่ถ้าไม่ทันแล้วนะครับ1ลูกก็น่าต่อแต่ครึ่งควบลูกเนี่ยน่าจะยังมีให้เชียร์อยู่ก่อนเตะนะครับเป็นราคาที่คุ้มที่สุดนะครับ1เม็ดมีแน่ลุ้นเม็ด2กินเต็มนะครับจัดไปครับทีเด็ดบอลเต็ง VIP ในวันนี้นะครับเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านโกนิงเก้นไปได้เลย สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์บอลเต็งเน้นๆไว้ให้ทั้งหมดอยู่1คู่นี้ละกันนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านส่วนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่เป็นที่ปลอดภัยและมีโปรโมชั่นเด็ดๆเยอะแยะมากมายใครสนใจอยากร่วมสนุกสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับในเรื่องของการเชียร์ฟุตบอลที่ LINE แอดส่วนตัวนะครับที่ @arontin สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยรวยเฮงเฮงทุกท่านนะครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ